ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มีกล้องเครือข่ายมารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ WATASHI WATASHI ก็เป็นยี่ห้อที่เขาออกแบบกล้องมาตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับ เป็นกล้อง DVR นะ ตอนนี้เขาทำเป็นเครือข่ายแล้ว มี NVR แล้วก็มีกล้องเครือข่ายแบบนี้ ตัวนี้เชื่อมต่อด้วยสายแลนนะครับ ฉะนั้นตัวนี้จะเป็นกล้องกระสุนก็คือเป็นทรงกระบอกแบบนี้ แล้วก็มีเลนส์อยู่ด้านหน้า มีไฟอยู่ด้านหน้านะครับ จะสามารถที่จะทำงานกับเครือข่ายได้ เชื่อมต่อบันทึกแล้วก็ PoE ได้ ตัวนี้รุ่น PoE นะครับเขาราคาอยู่ที่ประมาณ 499 ลดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้อง PoE ที่ราคาไม่แพงเลย คุณสามารถที่จะใช้งานกับสวิตช์ PoE แบบนี้ได้ สวิตช์ PoE ตัวนี้ก็ราคาถูกครับ แต่ก็เป็น 10/100 นะ แต่ได้ PoE นะครับสำหรับฟังก์ชันกล้องรุ่นนี้ก็มีจุดเด่นๆ อยู่ตามนี้นะครับ เป็นกล้อง 5 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มี motion detection ตรวจสอบเคลื่อนไหวได้นะครับ แล้วก็เป็นกล้อง Full Color มีแสงออกมา ตรวจจับบุคคลได้ มีไมโครโฟนและ speaker ในตัว แล้วก็ Built-in PoE นะครับ มี PoE ในตัวมาแล้ว มาพร้อมกับส่วนประกอบที่ให้ภาพคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็รองรับ Micro SD card 512 กิกนะครับ สามารถที่จะใส่ในกล้องได้ สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องบันทึก แล้วก็แอปบนมือถือได้นะครับ ตัวนี้มาในนาม WATASHI นะครับ เป็น Network Camera นะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ชื่อสินค้าก็จะเป็น WIP 50313 กล้อง IP กระบอกนะครับ จาก TCT WATASHI Group นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ call center ของเขานะครับ สามารถที่จะติดตามบ้านได้เชื่อมต่อมือถือได้นะครับ แต่ก็จะต้องเดินสายแลนเท่านั้น เนื่องจากว่ากล้องตัวนี้ไม่มี Wi-Fi นะครับ ผมดูสเปคแล้วก็ยังไม่เห็นข้อมูล Wi-Fi นะ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณวางแผนจะเดินสายแลนอยู่แล้วก็แบบนี้ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ในกล่องก็คือจะเป็นขาสำหรับติดตั้งกล้องนะครับ ตัวนี้จะมีสติกเกอร์มาให้เจาะตามรูนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็มีน็อตกับพุกมาให้ 1 ชุดสำหรับขันขากับขันผนังนะครับ จากนั้นก็มีตัวกันน้ำพอร์ตแลนนะครับ หลักๆจะในกล่องจะมีอยู่เท่านี้นะครับ มาดูตัวกล้องกันนิดหนึ่งตัวกล้องดูสวยโดดเด่นนะครับ มี WATASHI อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เขาสวยดีนะครับ สีน้ำเงินแล้วก็มีสีแดงแบบนี้ให้รู้สึกถึงความบึกบึนแข็งแรงนะครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน ด้านบนเข้าใจว่าตรงนี้สามารถที่จะขันกับขาด้านบนได้นะครับ หรือจะขันแบบนี้ก็ได้ เขาทำเผื่อมาให้เผื่อคนที่จะติดเพดานแล้วก็ส่องลงมาก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเลนส์อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีไฟแสงขาวออกมาตรงนี้ ข้างบนเข้าใจว่าเป็นเซ็นเซอร์แสงนะครับ ด้านล่างมีขา สามารถที่จะใส่ micro SD card ตรงนี้ได้ แล้วมีปุ่มรีเซ็ตด้วย ตรงนี้มีน็อตอยู่ 2 ตัวนะครับทำออกมาเพื่อความปลอดภัย ไม่ใช่ว่าจะแกะกันง่าย ๆนะครับ ตรงนี้จะมี speaker อยู่นะครับ พื้นฐานข้อมูลของกล้องก็ทั่วไปครับ ตรงนี้เป็นกล้องเครือข่ายนะครับ สามารถที่จะสแกน QR code ได้ คุณสมบัติผลิตภัณฑ์การเชื่อมต่อก็ต้องเชื่อมต่อสายแลนให้เขาด้วยนะครับ สามารถเชื่อม NVR ได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับ PC ได้ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเพิ่มเข้าไปในมือถือแอปในมือถือสามารถมองเห็นกล้องได้ปกติเลยนะครับ คุณก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตรงนี้มาติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนเพื่อ setup นะครับเขาจะ setup ผ่าน WATASHI Live Client นะ จากนั้นคุณก็สามารถที่จะใช้งานตามปกติ แล้วไปเพิ่มในแอปบนมือถืออีกทีหนึ่งแบบนี้สามารถที่จะดูมือถือได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ ราคาถูกด้วย กล้องรุ่นนี้รองรับไฟ 2 ลักษณะนะครับ ก็คือ 1 เป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ก็ได้ เป็นแจ็ค DC 5.5 นะครับ คุณก็สามารถที่จะเอามาใส่กล้องแบบนี้ได้เลย พอใส่เข้าไปแล้วตรงนี้ก็จะทำงานเลยครับ เพราะว่าตรงนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อ network ได้ ตรงนี้ก็กล้องทำงานไปแล้วนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ สามารถที่จะใช้สวิตช์ PoE แบบนี้ได้ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Hikvision นะครับ เป็น PoE ราคาถูกนะ ราคาถือว่าจับต้องง่ายมาก เป็น 10/100 นะครับ PoE Value Series นะครับ ปกติแล้วสวิตช์ PoE จะราคาแพงมากนะครับ อย่างตัวนี้เป็น PoE ราคาถูกนะครับทำออกมาเพื่อรองรับพวกระบบกล้องวงจรปิด เนื่องจากว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยเขากินสเปคไม่เยอะ เขาทำออกมาให้สามารถซื้อง่ายใช้ง่ายนะครับ ด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ตามนี้นะครับ จะเป็น PoE อยู่ทั้งหมด 4 พอร์ตนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น LAN Uplink สามารถที่จะใช้งานกับ network ทั่วไปได้ ตรงนี้มีแค่สัญญาณ network นะครับ Smart 10/100 PoE เข้าใจว่าเขาทำงานเพื่อให้ราคาถูกนะ สามารถที่จะใช้งานกับกล้องได้ทั่วไป ปกติแล้วกล้องที่เป็น PoE ก็ราคาแพงก็มีถูกก็มี อย่างกล้องตัวนี้ก็ราคาถูกมากครับ เขาขายออนไลน์อยู่ที่ราคา 499 นะ ผมไม่เคยเห็นกล้องที่รองรับ PoE แล้วราคาถูกขนาดนี้นะครับ ส่วนคุณก็สามารถที่จะเอามาใช้กับอะแดปเตอร์แบบนี้ก็ได้ หรือจะ PoE แบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถสั่งซื้อมาประกอบเองใช้เองที่บ้านได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้กล้อง Wi-Fi แบบสายแลนเนี่ยเสถียรที่สุดแล้วนะครับ ผมจะเริ่มต้นใช้งานผ่านตัวสวิตช์ PoE แบบนี้นะครับ แล้วก็จ่ายไฟผ่านพอร์ตแลนนะครับ ในการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากครับ เราจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อแลนให้เขาอยู่แล้ว สามารถที่จะใช้สายแลนธรรมดาก็ได้ หรือสาย PoE ก็ได้ PoE ก็น่าจะสะดวกสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการติดกล้องหลายตัวก็ใช้สวิตช์ PoE แบบนี้นะครับ ผมเริ่มต้นด้วยการเสียบแลนที่เป็น PoE ให้เขานะครับ เดี๋ยวรอสังเกตกล้อง ตรงนี้กล้องไฟติดแล้วนะครับ เขาเริ่มบูตนะ network ก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตดูไฟสีส้ม เพราะว่าเขาเป็น 10/100 10/100 กับกล้องวงจรปิดถือว่าสบายมากครับ เหลือเฟือนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่คุณต้องการจะใช้กับ network การ Copy ข้อมูลอะไรพวกนี้ เขาก็ต้องเป็นสวิตช์ 10/100/1000 กิกะบิตแล้วสังเกตดูตรงนี้นะครับ ไฟติดแล้วกระพริบไฟสว่างเลยนะครับ แล้วสักพักเขาก็จะดับรอเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้ก็กำลังบูตกล้องอยู่นะครับ กล้องเครือข่ายก็จะประมาณนี้ กรณีที่คุณใช้เครื่องบันทึกติดตั้งกล้องรอบบ้าน เดินสายแลนรอบบ้านจะเสถียรมากนะครับ กับธุรกิจกับปั๊มน้ำมันกับร้านค้า แบบนี้ก็ถือว่าครบถ้วนลงตัวนะครับเสถียรสุดๆกับการใช้สายแลน PoE ด้วยนะครับ เส้นสีขาวหัวน้ำเงินจะเป็น uplink นะครับ เพื่อที่จะไปยังเราเตอร์บ้านนะ ผมก็จะเสียบเอาไว้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ไฟติดแล้วสังเกตดูนะครับ uplink จะขึ้นไฟแล้วก็เขาเหมือนจะวิ่งออกอินเทอร์เน็ตด้วยนะ สังเกตดูไฟกระพริบนะครับ เขากำลังค้นหาเส้นทาง 2 พอร์ต ไฟกระพริบพร้อมกันเนี่ย แสดงว่าเขากำลังเชื่อมต่อไปข้างนอกอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อผ่านคอมเพื่อที่จะตั้งค่ากัน คราวนี้ในคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อไปยังกล้อง WATASHI เราจะต้องดาวน์โหลด WATASHI Live Client ตัวนี้มานะครับ สามารถดาวน์โหลดแบบผมได้เลย ผมดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ TCT Group แบบนี้นะครับ ค้นหาทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะ หรือคุณจะใส่ตามลิงก์นี้ก็ได้นะครับ แต่ค่อนข้างยาว ค้นหาใน Google ง่ายกว่านะครับ ผมก็ค้นหาแล้ว ค้นหาด้วยคำนี้เลยครับ WATASHI Live Client Download นะครับ แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดข้างหลัง จากนั้นคุณจะได้ไฟล์นี้มาแล้วก็ติดตั้งครับ Install ครับ เสร็จแล้วครับ Complete Start Client นะครับ ใช้ Default Super User ก็ได้ครับ ตัวนี้เขาจะมี User มาให้ด้วย เป็น Admin Password 123456 นะครับ เป็น Auto Login ไปเลยก็ได้ง่ายดีอยู่ที่บ้านนะครับ Login จากนั้นคุณก็จะเห็นแอปที่เป็น WATASHI Live Client ขึ้นมานะครับ ตัวแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแอปที่ใช้งานกับอุปกรณ์อื่นๆ ได้หลายอุปกรณ์นะ หลังจากที่เข้ามาแล้วก็สามารถเลือกฟังก์ชันที่จะให้รองรับได้เลยครับ ปกติก็รองรับหมดนี่แหละครับ ก็เน็กๆไปเลยครับ สไตล์คลาสสิกก่อนนะครับ โอเคนะครับเขาจะเป็นแบบนี้ จากนั้นก็มา Device Management ครับ เราจะเพิ่มกล้องนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดในการตั้งค่ากล้องครั้งแรกนะครับ ให้คุณเชื่อมต่อสายแลนโน้ตบุ๊กกับสวิตช์ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ PoE ที่ผมใช้งานนะ ยิ่งใกล้ยิ่งดีเขาจะเห็นกันง่ายมากนะครับ เชื่อมต่อโน้ตบุ๊กที่เราลงโปรแกรม WATASHI Live Client กับ PoE ซึ่งตัวนี้จะเป็นพอร์ตแลนของกล้องนะใกล้ๆกันอยู่ในสวิตช์ตัวเดียวกัน ตัวนี้เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วตัวนี้เป็น Uplink เดี๋ยวผมลอง search เลยนะครับ ผมลองค้นหานะครับ กดปุ่มค้นหาตรงนี้เพื่อค้นหากล้องในบ้านนะครับ ปล่อยให้เขาค้นหาสักครู่หนึ่งโอ้โห เจอเยอะมากเลย ก็จะมีพอร์ต ONVIF ที่เป็น 10080 ของยี่ห้ออื่นนะครับ แล้วก็กล้องของ WATASHI จะเป็นตัวนี้ ซึ่งจะเห็น Account ตรงนี้เห็น Serial Number Cloud C ของแบรนด์ แล้วก็จะเป็น 18320 นะครับ ผมก็จะกด Activate นะครับ เขาก็จะให้ใส่รหัสผ่านของกล้องนะครับ แล้วก็ Confirm Password Auto Activate ตามนี้เลยนะครับ รหัสผ่านของกล้องผมจะใส่ว่างๆก่อนนะครับ เห็นเขาบอกว่าว่างๆ Auto Activate แล้วเราก็ Activate ไปเลยนะครับ Activate ครับ เหมือนจะไม่ยอมนะครับ เขาบอกว่ารหัสผ่านจะต้องเป็น8ถึง15 นะครับ ผมก็จะใส่รหัสผ่านเป็นตัวที่ผมชอบใช้ Activate ครับ ไม่ได้เขาต้องตอบคำถามก่อนนะครับ โอเค ตอบคำถามเสร็จแล้วครับ Activate ครับ Activate แล้วครับ จากนั้นผมจะเพิ่มกล้องนะ ตัวนี้นะครับ เราก็ add to management add ครับ เขาก็จะขึ้นมาด้านบนนะครับ ตอนนี้กล้องเชื่อมต่อแล้ว สังเกตดูเขาจะโค้ดขึ้นมาสถานะออนไลน์ แล้วก็ฝั่งขวาจะมีปุ่มอยู่นะครับ ตรงนี้นะที่เมาส์ชี้นะครับ จะเป็นการตั้งค่า Remote Config Edit นะครับ แล้วก็ more อื่นๆ เมนูก็ตามนี้ สามารถที่จะ Factory Reset ได้นะครับ ผมจะ Remote Config นะ มาแล้วครับ กด Advanced Proceed ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอเขาโหลดอยู่นะครับ มาแล้วครับ ผมสามารถเข้าไปตั้งค่ากล้อง WATASHI รุ่นนี้ได้แล้วนะครับ เขาก็เหมือนเราเตอร์บ้านนะ สามารถที่จะตั้งค่าอื่นๆได้ ใส่ชื่อได้ มีข้อมูลต่างๆนะครับ สามารถที่จะมีปุ่มวิวด้วยนะ เดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ สามารถที่จะวิวข้อมูลต่างๆได้นะครับ โอเค นี่ก็ข้ามไปก่อนนะครับ อันนี้ ปิดไปนะครับ ลองกด Live Video ครับ ปรากฏว่าขึ้นข้อความแบบนี้ แสดงว่าเขาต้องการปลั๊กอินนะครับ ปลั๊กอินก็สามารถกดเข้าไปโหลดได้ เป็นโปรแกรมคล้ายๆกับสมัยก่อนที่ใช้ Flash Player ต้องลงปลั๊กอินนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะ เขาจะต้องโหลดจากทาง WATASHI นะครับ มาลงเป็นปลั๊กอินของเบราว์เซอร์จึงจะสามารถดูวิดีโอได้นะครับ ตอนนี้รอเขาโหลดปลั๊กอินนิดนึง ปลั๊กอินจะคล้ายๆกับ Flash Player แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นโปรแกรมที่ต้องลงเสริม โอเคนะครับ ภาพชัดดี แล้วก็เขาดึงเสียงมายังคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวางกล้องไว้ให้นิ่งๆนะ โอเคส่องไปด้านหลังนะครับ ภาพค่อนข้างชัด ชัดมาก นะครับ แต่ก็จะติดตรงการ transfer มายังคอมพิวเตอร์นี่แหละ บางทีถ้าเกิดว่าเราสายนิดนึงเนี่ยเขาก็จะต้อง render ภาพใหม่นะครับ แต่จริงๆก็ชัดดีนะครับ ชัดมากๆ เมื่อเทียบกับกล้อง Wi-Fi ทั่วไป ถือว่าเยี่ยมเลยครับ ตอนนี้เป็น HD นะ สามารถที่จะเปิดแสงได้เนี่ยครับ ตรงนี้ Instant Smart ตัวนี้เขาบอกว่าโดยเริ่มต้นเนี่ย IR Infrared จะ activate อัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนเดินผ่านมา แสงขาวจะเปิดอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ ผม เดินผ่านมาเขาเปิดไฟแล้วนะ โชว์ชัดๆว่าตอนนี้ปิดไฟในห้องนะครับ แล้วก็เขาเปิดแสงขาวแสงที่เห็นเนี่ยเป็นแสงที่มาจากกล้องนะครับ เปิดแป๊บหนึ่งเขาก็ดับละ ตอนนี้จะเป็นแค่อินฟราเรดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินผ่านอีกสักรอบหนึ่ง โอเค พอคนเดินผ่านเขาก็เปิดแสงอีกรอบครับ เมื่อสักครู่นะครับ ก็ถือว่าตามนี้ทำงานได้เหมือนกล้อง Wi-Fi เลยครับ แต่ก็จะเป็นกล้อง network นะ ตอนนี้เปิดไฟปกติ รอสักพักเดี๋ยว กล้องก็จะดับไฟครับ ถัดมามาดูเรื่องของการตั้งค่าอื่นๆครับ วิดีโอแล้วก็ audio นะครับ ข้อมูลที่เป็นวิดีโอ stream คุณสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมเองได้นะครับ ก็จำเป็นจะต้องเข้าเว็บตั้งค่ามาตั้งค่าตอนแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น resolution โอ้โหเยอะมาก resolution สูงมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง 2K นะครับ ก็ตามนี้แหละนะครับ ขออนุญาตข้ามไปเร็วๆเลย Audio ก็ตั้งค่าได้ครับ ตั้งค่าไว้ตั้งแต่ตอนแรก เดี๋ยวเขาก็จะบันทึกแบบนี้ ลง Memory Card หรือไม่ก็บันทึกแบบนี้ไปยังเครื่อง NVR นะครับ ถัดมา Image Setting ภาพ ก็สามารถตั้งค่าเพิ่มเติมเองได้นะครับ ตามชอบเลย การตั้งค่าเขาก็จะพยายามดึงจากกล้องมาโชว์แบบนี้นะครับ อาจจะรู้สึกว่ามันหน่วงๆนิดนึง เนื่องจากว่าเป็นกล้อง แบบ network นะครับ สังเกตดูตรงนี้เขาก็จะเอาภาพที่พยายาม apply มาโชว์นะครับ เสียงตอนนี้ก็จะเข้ากล้องแล้วก็มายังโน้ตบุ๊กเสมอจะได้ยินเสียงก้องๆเล็กน้อยนะครับ สามารถปรับเองได้นะ OSD ก็คือตัวหนังสือด้านบนปรับค่าได้หูเยี่ยมเลยนะครับ ถือว่า ดีมากๆ Device Name แล้วก็ ใส่ตัวที่เป็นข้อมูลอื่นๆ สามารถใส่ข้อมูลได้อีก 6 ช่องนะครับ รวมทั้งหมดเป็น 8.8 ช่อง ใส่ชื่อกล้องก็ได้ ตรงนี้ชื่อกล้องสามารถที่จะใส่เป็นเลข 1 อย่างเงี้ยครับ Number เหมาะกับการเอาไปตั้งให้กับออฟฟิศกับร้านค้าที่มีจำนวนกล้องเยอะๆนะครับ สามารถที่จะใส่ตัวเลข edit เองได้นะครับ กึ่งกึ่ง manual เลย ผมรู้สึกว่าเหมาะมากๆกับการใช้งานแบบมีกล้องเยอะๆนะครับ ถัดมาเป็นเรื่อง motion detection ก็คิดว่าสามารถตั้งค่าได้ในมุมตามความต้องการนะครับ สังเกตดูเขาก็เหมือน config router เลยนะ ตั้งค่ารอบเดียวสุดท้ายเขาจะ compile เป็นการตั้งค่ารวมนะครับแล้วเอาไปใช้งาน จะรู้สึกว่าหน่วงๆเฉพาะตอนตั้งค่านี่นะครับ ปกติกล้องแบบนี้เขาก็จะออกแบบเว็บไซต์ ตัวเว็บไซต์เนี่ยมันกินสเปคนะครับ ก็รู้สึกว่าตอนที่โหลดมามันจะหน่วงนิดนึงนะครับ สามารถที่จะตั้งค่า detection ได้ พอ detection เสร็จแล้ว ก็แจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนเป็นอีเมล แล้วก็เป็นข้ออื่นๆ เป็นเสียงอะไรพวกนี้ก็ตั้งค่าได้ครับ แต่ต้องตั้งค่าผ่าน client นะ Network Setting เรื่อง Network ก็คือ IP นะครับ เป็น IP Auto นะครับ ถ้า fix ได้ก็จะดีมาก กรณีที่คุณใช้เครื่องบันทึก NVR ก็ fix ดีกว่านะครับ สามารถที่จะตั้งค่าได้ค่อนข้างดู flexible มากๆนะครับ ถัดจากนั้นก็มาดูเรื่องของ Advanced นะครับ Advanced ก็จะเป็นการตั้งค่าในส่วนอื่นๆ ตั้งค่าให้ส่งอีเมล แต่คุณก็จะต้องตั้งค่า SMTP ให้เขาด้วยนะ เขาสามารถที่จะส่งเมลผ่าน SMTP ได้ก็ถือว่าสเปคมาแรงครับ ค่อนข้างถือว่าโอเคเลยเหมือนเซิร์ฟเวอร์เครื่องหนึ่งเลยเซิร์ฟเวอร์กล้องนะครับ ถัดมาเรื่องของการจัดการ storage ผมยังไม่ได้ใส่ memory card นะ คิดว่าจะเอามาแล้วก็เชื่อมต่อกับเครื่องบันทึก NVR เดิมที่ผมมีอยู่นะครับ ถัดมาเป็น Schedule ครับ สามารถตั้ง Schedule ให้บันทึกทุกๆ 10 นาทีก็ได้ ปกติ default เป็น 10 นาทีนะครับ แล้วก็มีtask การ reboot start อะไรพวกนี้สามารถปรับได้ บันทึกลง Memory Card นะครับ แล้วก็ถัดมาเรื่องของการ detect ตรวจสอบเป็นพื้นที่นะครับ สามารถที่จะตั้งพื้นที่ในการตรวจสอบผู้บุกรุกได้นะครับ ก็เหมือนกับเป็นกล้องที่ออกแบบมาให้ใช้งานก่อนที่จะเป็นกล้องชนิดมือถือนะครับ เขาก็จะเป็นกล้องที่ออกแบบให้เชื่อมต่อผ่าน network ตั้งค่าทีเดียวแล้ว deploy ไปทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับ คนที่ใช้งานกับกล้องกรณีที่เป็นเครื่องบันทึก NVR สมัยก่อนก็จะประมาณนี้ ในการตั้งค่าให้ detect ตามพื้นที่นะครับ คุณสามารถตั้งแบบนี้ได้เลย สังเกตไหมครับ โอเค 4 จุดนะครับ เขาก็จะอยู่แบบนี้ 4 จุด ก็ถือว่าเลื่อนลงมา save ได้เลยครับ พอเสร็จแล้วก็อาจจะตรงนี้นิดนึงแล้ว double click นะครับ เขาเขียนว่าให้ double click เพื่อจบ โอเคเนี่ยนะครับ เขาก็จะตรวจสอบว่ามีคนเดินผ่านเข้าประตูหรือเปล่านะครับ จากนั้นก็เซฟนี่ถือว่าเป็นการตั้งขอบเขตการตรวจสอบผู้บุกรุกนะครับ Line crossing ก็ได้ก็คือข้ามเส้นนะครับ ถ้าวางเป็นเส้นแล้วมีคนข้ามเขาก็จะเตือน ก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็เหมือนใช้เมาส์ลากเส้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามีคนข้ามมาครับ มีการข้ามเส้น โอเค เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็เซฟได้เลยนะครับ การตั้งค่าของกล้อง WATASHI รุ่นที่เป็น Bullet Network WIP 50313 ก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งค่าผ่านเว็บไซต์ หลังจากนั้นก็ให้กล้องบันทึกลง Memory Card หรือไปยังเครื่องบันทึก NVR ก็ได้นะครับ คุณต้องตั้งค่าผ่านตัว Client แบบนี้ จึงจะสามารถใช้งานได้ พอคุณตั้งค่าเสร็จแล้วก็โอเค log out ครับ ถือว่าเป็นการจบสิ้นการตั้งค่าผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ในการใช้งานบนมือถือนะครับ คุณก็ดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า WATASHI Live ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เปิดใช้งาน จากนั้นก็เลือกตำแหน่งครับ ใช้งานเอเชียนะครับ แล้วก็เลือกประเทศไทยครับ แล้วก็เข้าครับ Login หลังจากที่สมัครใช้งาน User ของเราแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าตานี้นะครับ จากนั้นก็กดเพิ่มอุปกรณ์ครับ เขามีให้สแกน QR code นะครับ เข้าใจว่าคงเป็นสแกน QR code ที่อยู่บนเครื่อง ถัดจากนั้นก็สแกน QR code ที่อยู่ในหน้าเว็บ config ครับ เอามือถือมาสแกน QR code นะครับ โอเค มาแล้ว อันนี้เป็นข้อมูลของกล้องนะครับ จากนั้นเขาจะให้ใส่ชื่อกล้องแล้วก็ใส่รหัสผ่านของรหัสผ่านในการล็อกอินเข้าเว็บ config กล้องตัวเมื่อสักครู่นะครับ ผมใส่ชื่อกล้องไปแล้วก็รหัสผ่านครับ จากนั้นก็กดปุ่มเพิ่มนะครับ โอเค เพิ่มมาแล้ว ตอนนี้กล้องก็จะมาอยู่ในมือถือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องตัวเมื่อสักครู่ที่เราดูผ่านเว็บนะ กดเข้าไปครับมาแล้ว สามารถที่จะควบคุมผ่านมือถือได้นะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi เดียวกับกล้องนะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนจาก Wi-Fi เดียวกัน เป็นผ่าน 3G 4G บ้างนะครับ สังเกตดูถ่ายภาพได้ เกี่ยวกับเสียงครับ โอเค ได้ยินไหม ตอนนี้ผมลองเปิดเสียง แล้วก็ลำธารผมไม่แน่ใจว่าภาพโอเค ภาพชัดเจนนะครับ เหมือนเขาแปลมาเป็นภาษาไทยแล้วก็ดูงงๆนิดหน่อย ถ่ายภาพเร็วกดแคปนะครับ capture นะครับ บันทึกวิดีโอก็ได้ ฮัลโหลคุยกัน อนุญาต โอเค โอ้โห เสียงดังมากนะครับ จากนั้น PTZ เลื่อนซ้ายขวาสลับกล้องบางรุ่นนะครับ คุณสามารถตั้งค่าที่หน้านี้ได้เลยนะครับ กดที่ปุ่มนี้ แก้ไขชื่อกล้องได้นะครับ แล้วก็ตั้งเวลา GMT +7 แล้วก็ format เวลาที่จะโชว์นะครับ ตั้งค่าการเตือน จับเคลื่อนไหว จับการบุกรุกข้ามเส้นนะครับ อื่นๆ เปลี่ยนรหัสผ่านผู้ดูแล พื้นที่จัดเก็บดูพื้นที่ format card ได้ โอ้ ก็ถือว่าโอเคครับ สามารถควบคุมผ่านมือถือได้เช่นเดียวกันนะครับ ตำแหน่งอุปกรณ์ของกล้อง พื้นที่จัดเก็บ config อื่นๆ device net setup config สามารถที่จะเชื่อมต่อเครือข่ายตรงนี้ได้เลยไหมนะครับ โอเค เหมือน refresh หาเครือข่ายนะ แต่ตัวนี้ไม่รองรับอยู่แล้ว กล้องก็เลยขึ้นโชว์แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องสายแลนนะครับ ถือว่าโอเค คราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นปิด Wi-Fi ใช้งานผ่าน 4G นะครับ 5G นะ ตรงนี้สังเกตดูนะครับ ผมจะลองออกไปข้างนอกก่อน โอเคนะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็กดเข้ามา เชื่อมต่อครับ เป็นการเชื่อมต่อผ่าน 5G นะครับ เหมือนเขากำลังงงเส้นทาง ผมจะปิดก่อน ปิดไปก่อนนะครับ จากนั้นเปิดแอปอีกทีหนึ่งโอเค กดเข้ามาดูครับโอเค เยี่ยม เขาสามารถที่จะดูผ่านมือถือได้เลย ผ่าน 5G นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะดูได้ปกตินะครับ ผมจะลองยื่นมือไปนะ นี่นะครับ สามารถที่จะดูได้เหมือนกล้องทั่วไปเลย WATASHI ก็สามารถใช้งานได้ดี ตัวนี้เป็นกล้องที่สามารถใช้งานกับ PoE ได้นะครับ สามารถที่จะเสียบกับสวิตช์ PoE ติดตั้งกับเครื่องบันทึก WATASHI หรืออื่นๆก็ได้ ดูผ่านมือถือก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิธีการดูสดผ่านมือถือนะครับ คุณสามารถที่จะโหลดแอปที่ชื่อว่า WATASHI Live ผ่านมือถือ สมัครใช้งานเพิ่มกล้องได้แบบที่ผมทำเลยนะครับ ถือว่าโอเคเยี่ยม คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอากล้องไปใช้งานกับเครื่องบันทึก NVR ที่ผมมีนะครับ ผมลองเชื่อมต่อกล้อง WATASHI รุ่นนี้กับเครื่องบันทึก NVR ที่ผมใช้อยู่เป็นโปรโตคอล ONVIF รู้สึกจะไม่ได้นะครับ น่าจะต้องเป็นเครื่องบันทึก NVR ของยี่ห้อเขาเอง เนื่องจากว่าเห็นว่าเขาเปิดพอร์ตต่างหากนะ เป็น 18320 นะครับ ไม่ใช่ 1080 หรือว่าไม่ใช่พอร์ต ONVIF ธรรมดานะครับ ซึ่งบริเวณหน้ากล่องก็ไม่ได้เขียนว่ารองรับ ONVIF นะครับ จะต้องเป็นโปรโตคอลเดิม รุ่นเดิมที่เขาใช้อยู่เป็นยี่ห้อของเขาเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณสนใจกล้องประเภทนี้ที่จะเอามาติดกับบริเวณที่เป็นออฟฟิศหรือเป็นสวนเป็นบ้านที่ต้องใช้กล้องจำนวนมาก ก็คิดว่าน่าจะซื้อเป็นเซ็ตน่าจะลงตัวนะครับ ผมก็เอามาลองให้ชมเป็นตัวอย่างนะครับ สามารถใช้งานได้ดีแล้วก็ชัดด้วย แต่การตั้งค่าก็จะต้องตั้งค่าแบบมืออาชีพสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าจำเป็นจะต้องตั้งค่าผ่านคอมพิวเตอร์ในช่วงแรกนะครับ ก็เอามาให้ชมประมาณนี้ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะมาตอบเพิ่มให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ